การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่ มีเจ้าหญิงองค์น้อยนามว่า เจ้าหญิงแอนนา เธอรักการผจญภัยมากกว่าการอยู่ในวัง เจ้าหญิงแอนนา มักจะออกไปเดินเล่นในทุ่งดอกไม้ และเข้าไปในป่าทุกวัน และในวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหญิงแอนนา กำลังเดินเล่นเข้าไปในป่าใกล้กับลำธาร เธอได้พบกับสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กสีทอง กำลังนอนได้รับบาดเจ็บอยู่ เจ้าหญิงแอนนา จึงได้ถามไปว่า เจ้าเป็นอะไรไปเหรอ ด้วยความเป็นห่วง สุนัขจิ้งจอกตัวเล็กสีทอง ตอบกลับมาว่า เขาถูกกับดักของมนุษย์ใจร้ายในป่า ทำให้ขาของเขาได้รับบาดเจ็บมาก จนไม่สามารถจะเดินต่อไปได้ เจ้าหญิงแอนนาจึงช่วยรักษาบาดแผลให้กับเจ้าสุนัขจิ้งจอก แล้วได้ถามเจ้าสุนัขจิ้งจอกว่าตัวเจ้ามีชื่ออันใด ส่วนเราเป็นเจ้าหญิงชื่อว่าแอนนา เจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงตอบกลับมาว่า เราชื่อว่าฟ็อกซี่ จากนั้นทั้งสองก็สนิทสนม เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เจ้าหญิงแอนนาจึงชวนเจ้าฟ็อกซี่ไปอยู่ด้วยกันที่ปราสาท จะได้เป็นเพื่อนเล่นกัน จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางกลับออกจากป่า ไปยังปราสาทของเจ้าหญิง ทุกวันเจ้าหญิงกับเจ้าฟ็อกซี่ก็จะไปเล่นด้วยกัน ที่ทุ่งดอกไม้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากปราสาทมากนัก อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาได้ยินข่าวว่า มีมังกรที่ดุร้าย อาศัยอยู่ในถ้ำบนยอดเขาสูง มันชอบออกมาขโมยอาหาร และสร้างความวุ่นวาย ให้กับหมู่บ้านใกล้เคียง เจ้าหญิงแอนนาเมื่อได้ยินข่าว จึงได้ชวนเจ้าฟ็อกซี่ออกไปหามังกร เพื่อเจรจาให้มันเลิกทำร้ายผู้คน แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทาง เข้าไปในป่าด้วยกัน ในการเดินทางครั้งนี้ ทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นป่าที่เต็มไปด้วยขวากหนาม ลำธารที่มีน้ำเชี่ยวกราด แต่ทั้งสองก็ฝ่าฟันมาได้ โดยเจ้าหญิงแอนนาและเจ้าฟ็อกซี่ ก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยความฉลาดและกล้าหาญของเจ้าหญิงแอนนา จึงทำให้ผ่านอุปสรรคมาได้ ส่วนเจ้าฟ็อกซี่ก็ช่วยเธอด้วยไหวพริบที่เฉลียวฉลาด ทั้งสองคอยช่วยเหลือกัน และให้กำลังใจกันมาตลอดเส้นทาง ในที่สุดพวกเขามาถึงถ้ำของมังกร เจ้าหญิงแอนนาได้เข้าไปในถ้ำที่มืดสนิท เธอจึงได้จุดคบเพลิงเพื่อให้มีแสงสว่าง เมื่อเข้าไปในถ้ำก็ได้พบมังกร นอนเฝ้าหีบสมบัติอยู่ เจ้าหญิงจึงได้พูดคุยกับเจ้ามังกร จึงได้รู้ว่าเจ้ามังกรไม่ได้ดุร้ายตามที่เขาเล่ากัน แต่มันเหงาและหิวโหย เพราะไม่มีใครยอมเป็นเพื่อนกับมัน เจ้าหญิงแอนนาจึงได้ชวนเจ้ามังกรมาอยู่ในเมืองของตน เจ้ามังกรก็ได้ตกลง แล้วทั้งสามก็ได้เดินทางออกจากป่า เมื่อมาถึงในเมืองเจ้าหญิงแอนนา ก็ได้บอกกับชาวบ้านให้เข้าใจถึงความเป็นมิตรกับมังกร ชาวบ้านในเมืองก็รู้สึกสงสารเจ้ามังกร ทั้งหมดก็เกิดความสบายใจ ส่วนเจ้ามังกรกับเจ้าฟ็อกซี่ ก็ได้เป็นเพื่อนเล่นกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านรอบๆเมืองของเจ้าหญิงแอนนาก็สงบสุข เจ้าหญิงแอนนากับเจ้าฟ็อกซี่ ก็ได้ออกผจญภัย ไปกับเจ้ามังกรอย่างมีความสุข เรื่องเจ้าหญิงแอนนา ก็ได้จบลง หวังว่าคุณหนูหนูคงจะชอบนะคะ แล้วติดตามเรื่องอื่น ต่อๆไปนะคะ